เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเลลี่เนี่ยถึงได้เกลียดตัวของหนวดดำซึ่งในตอนนี้เนี่ยคือมันจะมีการพูดออกมาของเลลี่ในตอนที่ 1088 ในอนิเมะนะครับที่ในตอนนั้นเนี่ยเลลี่เขาได้พูดขึ้นมาหลังจากที่เขามาที่เกาะอเมซอนลิลลี่ว่าถึงจะดูไม่เป็นผู้ใหญ่แต่เขาเองเนี่ยเกลียดตัวของเด็กฝึกหัดบนเรือของหนวดขาวจริงๆเลยแล้วก็ปล่อยฮาคิออกมาใช่ไหมซึ่งเหตุผลที่ทำให้เลลี่เกลียดตัวของหนวดดำได้ถึงขนาดนี้เนี่ยโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีถึง4เหตุผลนะครับเหตุผลแรกเลยคือในเรื่องของเอสที่ถูกหนวดดำจับไปแล้วก็ก่อให้เกิดสงครามแล้วก็เหตุผลที่2คือเรื่องของหนวดขาวนะครับเพราะว่าในตอนที่หนวดขาวเสียชีวิตเนี่ยเลลี่ก็ดูอยู่ที่เกาะชาบันดีแล้วก็เรื่องที่3น่าจะเป็นบาดแผลของแชงที่แชงก็น่าจะเล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องที่4ก็น่าจะเกี่ยวกับตัวของแฮนค็อกเนี่ยแหละที่ตัวของหนวดดำเนี่ยคือมาทำร้ายแฮนค็อกนะครับด้วยจุดประสงค์ที่เราน่าจะรู้กันดีนะครับอาจจะเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เลลี่ไม่ชอบหรือเพื่อนๆคิดว่าเลลี่เนี่ยไม่ชอบหนวดดำมาตั้งแต่แรกๆแล้ว